สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลูกอ่อนรีวิวนะคะ ก็มารีวิวแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของคลอดธรรมชาติกับผ่าคลอดนะคะว่า เอ่อ มันมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็ เอ่อ ผ่าคลอดกับคลอดธรรมชาติเนี่ย ข้อดีข้อเสียมัน มันเป็นยังไง และเราควรจะเลือกแบบไหนดีนะคะ ก่อนอื่นออยก็ขอฝากช่องแม่ลูกอ่อนรีวิวด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ใน TikTok ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องออยด้วยนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ค่ะ เอ่อ ออยก็จะ ออยก็จะพูดถึง เรื่องคลอดธรรมชาติก่อนนะคะ อันนี้เอาจากประสบการณ์ของออยนะ คลอดธรรมชาตินะคะ ก็ เราก็จะมีอาการปวดท้องนะคะ เหมือนปวดท้องประจำเดือนนะคะ อาจจะมีอาการปวดท้องที่มากกว่า ปวดท้องประจำเดือนนะคะ เนื่องจาก อ่า มดลูกบีบตัว แล้วก็ปากมดลูกก็ อ่า ขยายขึ้น ขยายขึ้นนะคะ ก็เอา เอ่อ ปากมดลูกเริ่มเปิด หนึ่งเซนถึงห้าเซนเนี่ย ก็จะมี จะมีอาการปวดท้องแบบทั่วไปนะคะ เหมือน เหมือนปวดท้องประจำเดือนทั่วไปเลย แต่ว่าพอย่างเข้า หกเซนนะคะ หกเซน เจ็ดเซน ก็มีอาการปวดท้องที่ถี่ขึ้น แล้วก็เริ่มมีอาการสั่นนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เท่าไหร่นะ สำหรับออย พอย่างเข้า เจ็ดเซน แปดเซน ถึงสิบเซนเนี่ย ก็จะมีอาการสั่นมากขึ้นนะคะ มีอาการสั่นเนื่องจากปากมดลูก เปิด นะคะ แล้วก็ มันก็จะมีความบิดตัวไปบิดตัวมาอย่างเงี้ย เพราะว่า เรา เราเริ่มที่จะมีลมเบ่งละ แล้วก็อยากที่จะคลอดน้องออกมาละ แต่ส่วนตัวนะคะ ออย ออยไม่แนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ เบ่งในช่วงเวลาที่ปากมดลูกเปิดยังไม่ครบสิบเซน เพราะว่า ปากมดลูกของเรามันจะบวมเป่ง แล้วก็เวลาที่เราพักฟื้นตัวเนี่ย เราจะปวดทรมานนะคะ แล้วก็ แผลมันก็จะหายช้า นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นการเตือนจากประสบการณ์ของออยเองนะคะ ส่วนเรื่องของผ่าคลอดเนี่ย ผ่าคลอดเนี่ยก็คือ เราจะไม่เจ็บแผลในระหว่าง เราจะไม่ เราจะไม่เจ็บปวดเวลาที่ เราผ่าคลอดนะคะ หรือว่า ผ่าน้องออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะปวดแผลแล้วก็เจ็บแผลหลังจากที่ เราพักฟื้นนะคะ ก็ เอ่อพอยาหมดฤทธิ์เนี่ยก็จะมีอาการปวดเป็นเดือนเลย อันนี้จากที่รุ่นพี่เขาผ่าคลอดมา เขา เขามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ค่ะ ก็ เอ่อ ข้อดีของการคลอดธรรมชาตินะคะ ก็คือพอผ่านไปสองชั่วโมงเนี่ย ก็หลังจากที่ย้ายมานอนอยู่ที่ห้องปกติเลยนะคะ ก็คือเราก็พอ พอผ่านไป สองสาม ชั่วโมงเนี่ยก็คือสามารถที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำได้ปกติเลยนะคะ อ่า ส่วน ส่วนผ่าคลอดเนี่ยก็คือจะต้องพักฟื้นหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อ่า จะต้องคุณหมอก็จะเอาสายฉี่ออกให้ก่อนนะคะ ถึงจะสามารถที่จะให้นมน้องได้เอง แล้วก็ แล้วก็ อ่า มันก็จะมีความเจ็บปวดทรมานหน่อยเนาะ อืม การอุ้มลูกเนี่ยอาจจะไม่ถนัดมือเท่ากับคนที่คลอดธรรมชาติ แต่ข้อ ข้อ ข้อดี ข้อดีของการคลอดธรรมชาตินี้คือมัน มันฟื้นตัวได้เร็วกว่านะคะ แล้วก็ทำอะไรก็กระฉับกระเฉงได้มากกว่าคนที่ผ่าคลอดนะคะ อันนี้ อันนี้พูดถึงข้อดีของคลอดธรรมชาติ เอ่อ และที่สำคัญก็คือ เอ่อ การ การอุ้มเนี่ยอาจจะไม่ถนัดมือเท่ากับคนคลอดธรรมชาติ ส่วนข้อ ข้อ ข้อเสียของ ของการคลอดธรรมชาติก็จะมีอย่างหนึ่งที่ ที่ออยเจอก็คือพอเว อ่า พอหลังจากที่คุณหมอตัดฝีเย็บใช่ไหมคะ แล้วก็คุณหมอเย็บให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมีอาการที่เรานั่งแบบตรงๆ นั่งตรงๆไม่ได้นะ สำหรับออยก็คือ ออยก็จะนั่งเฉียงๆแบบนี้ประมาณสองวันนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามัน มันก็เนื่องมันเกิดจากการตัดฝีเย็บนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือออย อ่า ใช้ ออย ออยเบ่ง ออยเบ่งก่อน ก่อนครบสิบเซน มันก็เลยบวมประมาณวันสองวันนะคะ พอวันที่สามนี้ออยก็เดินได้ชิวๆเลยสบายนะคะ พอ พอมีอาการปวดเนี่ยเราก็กินยาพาราได้ปกติเลย อืม ก็ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นการพูดถึงข้อดีข้อเสีย ของการคลอดธรรมชาติกับผ่าคลอดไปแล้วนะคะ แต่ถามว่า เอ่อ ควรจะเชียร์ ให้ คลอดธรรมชาติดีกว่า สำหรับส่วนตัวออยเนี่ย ออยแนะนำให้คลอดธรรมชาติ คือถ้าคุณหมอ อ่า บอก บอกให้เราเนี่ย บอกว่าสามารถที่จะคลอดธรรมชาติได้นะ คนไข้สามารถคลอดธรรมชาติได้ ก็คุณแม่ก็ลองดูก่อนนะคะ ก็ไม่เสียหายนะคะ เอ่อ ความ ความเจ็บปวดมันก็เหมือนกับปวดท้องประจำเดือนละค่ะคุณแม่ แต่ว่า ความ ความปวดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง บางคนบอกว่าปวดมาก บางคนบอกว่าปวดน้อย จากประสบการณ์ที่เรา ที่เราท้องแล้วเราก็ถามหลายๆคนเนี่ย เขาก็จะพูดว่า เอ่อ เนี่ยปวดท้องทรมานมากเลย บางคนบอกว่าโอ๊ย เบ่งสองสามทีก็ออกแล้วอย่างเงี้ย บางคน บางคนก็ เอ่อ มีความอดทนมาก บางคนมีความอดทนน้อยอย่างเงี้ย มันก็ความแตกต่างมัน มันอยู่ที่ความอดทนแล้วก็ อ่า ลิมิตของแต่ละคนมากกว่านะคะ มัน มัน มันแล้วแต่แต่ละคนดีกว่าที่เขาแชร์ประสบการณ์ แต่ว่าส่วนตัวของออยเนี่ย ออยแนะนำให้คลอดธรรมชาติลองดูก่อนนะคะ คือถ้า ถ้าสมมุติว่ามันทำไม่ได้จริงๆ มัน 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 มันไม่ไหวจริงๆ เราก็เลือกที่จะผ่าคลอดเอาดีกว่านะคะ อืม ก็มันก็จะช่วยให้เราฟื้นตัวได้ไว แล้วก็ เดินอะไรเองได้สะดวกสบายนะคะ น้ำนมก็มาง่ายขึ้น แต่ว่าถ้าสมมุติว่า น้ำนมของเรามันยังไม่มา เราก็ต้องใช้ยาประสานน้ำนมช่วยด้วยนะคะ ยาประสานน้ำนมที่ออยแนะนำนะคะ ก็คือยาประสานน้ำนมยี่ห้อตาพารา เป็นยาสมุนไพรแบบเม็ดนะคะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปได้เลยนะคะ ก็อันนี้ก็แนะนำ แล้วก็ดื่มน้ำขิง ดื่มน้ำอินทผลัมช่วยก็ได้นะคะ ก็อันนี้เป็น เป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของออยนะ เอ่อ ความ ความแตกต่างของคลอดเองกับคลอดธรรมชาติเนี่ย มัน มันก็ มันก็มีความแตกต่างอยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้เชียร์เนี่ย ให้เชียร์ที่คลอดธรรมชาติมากกว่านะคะ มัน มันดีต่อตัวของเราด้วยนะคะ ก็คือ เราสามารถฟื้นตัวได้ไวมากจริงๆ อันนี้ยืนยันจาก จากตัวของออยเองนะคะ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ คุณแม่มือใหม่ที่กำลังกังวลอยู่นะคะ ก็ ลองลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ